ละครละคร
ละคร แล้ว
ร้องไห้แรงมากร้องไห้เยอะมาก
<laughs> คือเมื่อคืนนี้ดูใช่ไหมคะ แล้วก็ เพิ่งสังเกตว่าเราร้องไห้ทุกฉากเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็มีคนชื่นชมก็ถือว่าหายเหนื่อยค่ะ เพราะว่าละครเรื่องนี้เราก็แบบว่าทุ่มทั้งกายทุ่มทั้งใจอะไรอย่างนี้มีคน ได้ feedback ดีๆก็ดีใจ
เหมือนทั้งพี่ชมเองเขาก็ดูแล้วเขาก็แท็กมาให้
พี่ชมเองก็ดู
ใช่คือหนูกำลังเล่นมือถือแล้วเด้งขึ้นมาว่าชม
ด้วย
is a material girl like mention ใน story หนูก็รีบเปิดเลยแล้วก็อ๋อดีใจค่ะที่พี่ชมดู
แต่หนูท้องแล้วเหรอคะ
ท้องแล้วนะคะกี่เดือนคะมิสจี
ในเรื่องเขาไม่ได้ระบุว่ากี่เดือนค่ะ แต่ว่าไม่น่าจะไกลมั้งคะ เพราะว่าท้ายเรื่องก็ไม่ป่องไม่อะไรค่ะ ใช่
แต่คนแซวเยอะหนูรู้สึกไงบ้างคะแบบคนอินแล้วก็มาแซวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตกใจนิดนึงค่ะ ที่แบบว่าอยู่ดีๆมาก็ท้องแล้วเหรอ <laughs> อะไรอย่างงี้แต่ก็ ดีนะคะ คือไปไหนมีแต่คนเรียกว่า Miss G รู้สึกเท่ขึ้นมายังไงก็ไม่รู้
แต่เราเล่นเราก็เหนื่อยมากใช่ไหม
ก็พอสมควรค่ะมันเป็นดราม่าแบบชีวิตจริงค่ะ ก็เลยมันต้องทุ่มใจมากๆค่ะ ก็เหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่า feedback ดีก็หายเหนื่อย
ย้อนไปก่อนท้องก็ต้อง love scene เนาะ
ต้อง love scene
เป็นไงบ้างเอ่ย
อ่า <laughs>
ค่อนข้างแบบ
เห็น
ก็ดีนะคะเป็น <laughs> อีกแบบหนึ่งที่แบบว่าผู้หญิงแบบเออเอาสิเอาสิอะไรอย่างงี้
ที่มาแซวไม่ยาก
คิมแซวไหมคะคิมเบอร์รี่แซวไหม
คือคิมไม่ได้แซวค่ะ แต่ว่าที่หนูขำมากๆ คือคิมกลายเป็นคนที่แบบว่าบุคคลที่ต้องระวังตัวเพราะมีแต่คนอยากขับรถชนเพราะว่าอยากแบบว่าได้พี่หมากอะไรอย่างงี้ ก็ตลกดีค่ะ
อ๋อค่ะก็ถือว่าเป็น love scene หนักหน่วงของหนูเรื่องนึงเนาะ
ก็คือทุกอย่างในเรื่องนี้มันสุดโต่งค่ะ ก็ เป็นอีกอารมณ์หนึ่งแต่ว่าก็ <laughs> เป็นประสบการณ์ใหม่แน่นอนใช่
เล่นจนผอมเลยอะค่ะใครดูละครจะเห็นว่าน้องย่าผอมมาก
อืม
มันผ่านนะ
ผอมไปกี่โลเอ่ย
น่าไม่เยอะค่ะ น่าจะแบบว่าแค่2 โลไม่เกินกว่านั้นแน่นอนค่ะ
ก็พี่ณเดชน์ว่าไงบ้าง
กับเรื่องนี้เหรอคะ ก็เขาก็บอกว่าเออ you คงเหนื่อยเนาะแบบว่ามันร้องไห้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
มี feedback ยังไงคะเมื่อคืน
ก็ดีนะคะ ได้ข่าวว่าหลายคนใส่แว่นไปทำงานเพราะว่าตาบวม
พี่ณเดชน์ร้องไห้หรือเปล่าคะ
พี่เน็ตเมื่อคืนนี้ถ่ายละครไม่น่าจะได้ดูค่ะ
อันนี้กับกระแสข่าวเกี่ยวกับพี่ณเดชน์ก่อนหน้านี้ ได้คุยกันบ้างไหมฮะพอจะทราบข่าว
อืมไม่ได้คุยค่ะ มันเป็นเรื่องที่ sensitive อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้แบบว่านั่งคุยกันว่าอยู่ตอบแบบนี้ตอบแบบนี้ไม่ได้อะไรอย่างนั้น
มันเหมือนมีกระแสออกมาว่าแบบเราโดนตำหนิจากพี่ณเดชน์แล้วก็ผู้ใหญ่ที่เราพูดออกไป
ไม่เลยค่ะ ไม่มี feedback แบบนั้นเลยค่ะ
แต่วันนั้นเราพูดน้อยมากเลย
ก็ พูดไปแล้วไงคะ พูดไปแล้วก็เลยปล่อยให้พี่ณเดชน์ได้พูดบ้าง
ประกอบกับวันนั้นหนูอาจจะดูหน้านิ่งๆหลายคนก็เลยเอ๊ะหรือว่าแบบ
คือ
หรือว่าโดนดุหรือเปล่า
ไม่คือหนูอะหนูกำลังหน้านิ่งเพราะว่าหนูกำลังฟังอยู่ว่าพี่ณเดชน์เขาจะตอบว่าอะไร
แต่จริงๆแล้ววันนั้นก่อน
งอนพี่ณเดชน์หรือเปล่า
ไม่งอนเลยค่ะ คือ ทั้งคู่ไว้ใจกันว่า ไม่ว่าจะตอบยังไงคือเรารู้อยู่แล้ว ว่าอะไรเป็นยังไงก็ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะ
ก็เลยพอใจกับคำตอบเนาะ
ก็โอเคค่ะหนูไม่ซีเรียสเลยค่ะคือพี่เขาอะไรก็ happy ที่จะตอบแบบนั้นหนูก็ happy ที่เขาตอบค่ะ
แต่ก็มีข่าวเนาะว่าแบบห่างๆกันช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหห่างได้ไงคะถ่ายละครด้วยกัน7 วันเจอหน้ากันทุกวันเลยค่ะ ไม่ห่าง
อายามันมีกระทู้ออกมาอันหนึ่งค่ะว่าเป็นเหมือนคู่จิ้นที่แบบว่าคบกันจริงนอกจอแล้วก็แบบตอนนี้เริ่มห่างกันแล้วเพราะว่าฝ่ายชายมีคนใหม่
ไม่รู้ อันนี้
คนเลยตีความว่าเป็น
คนเลยตีความใช่ว่าเป็นแบบ NY หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ไปถามพี่ณเดชน์เอาค่ะ แต่ว่าไม่นะ
เท่าที่หนู
ไม่ห่างใช่ไหม
กับน้องอยู่กับพี่ณเดชน์ตลอด
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ถ่ายละคร7 วัน หนูว่ายากแหละที่เขาจะไปเจอคนอื่นเขาเจอหนูทุกวันเลย
มั่นใจยืนยัน
คะ
ว่าเจอพี่เขาตลอด
กันหนูด้วย
เราต้องไปถามพี่ณเดชน์เอาค่ะ
เขายืนยันว่าพี่ณเดชน์ออกนอกลู่นอกทางแล้วเจอกัน7 วัน
เพราะว่าหนูคุมแล้วเลย
ไม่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 ค่ะ
ไม่คือไม่มีคน
ถามพี่ณเดชน์เอาค่ะ ถามพี่ณเดชน์ค่ะถามพี่ณเดชน์
คือตอนนี้ไม่ตอบแล้วเพราะว่ากลัวเหมือนจะเจอกระแสครั้งที่แล้วหรือเปล่าคะ
ให้พี่ณเดชน์ตอบดีกว่าค่ะ
แต่พูดถึงแฟนคลับ NY ก็เชียร์อยากให้เป็นคำตอบเดิมๆอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเราว่าไง
เหมือนที่เราตอบ
เหมือนที่เราตอบ
บอกว่าเรียกแฟนไม่ได้
คือหนูไม่ได้บอกว่าเรียกแฟนก็ได้หนูบอกว่าแล้วแต่คนจะคิดใช่ค่ะ ก็เป็นคำตอบที่หนูว่าหนูให้มาหลาย ๆ ครั้งแล้วค่ะ
อย่างนี้ไม่ตอบหลังว่าจะตอบคู่กันต้องมีการคุยกันก่อนนะครับว่าเตรียมกัน
ก็น่าจะดีนะคะเผื่อใครตอบไม่เหมือนกัน ก็จะงานเข้าใช่ค่ะ
แต่พอณเดชน์ตอบไปวันนั้นมันก็เหมือนแบบหักหน้าเรา
ถูกมองว่าไม่แมนด้วยย่า
หนูไม่รู้สึกแบบนั้นค่ะ เพราะว่าคือด้วยการที่เขาเป็นเขาเขาก็ตอบมาประมาณนี้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนมองว่าพี่ไม่ปกป้องเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
หนูแข็งแรงค่ะหนู strong
แต่ว่าวันเดียวกันวันประกาศผลมีภาพแบบว่าพี่ณเดชน์โอบโอบหลังหนูอะไรเงี้ยแล้วหลายคนก็ฟินว่าเออดูแลกัน
ก็อย่างที่เขาบอกค่ะก็คือ เขาก็อยากให้ดูที่การกระทำอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาค่อนข้างห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับหมากเขาก็ไม่อยากดูฉาก love scene ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอคะ อันนี้ไม่รู้
ก็ให้คุยด้วยกันเดินทางอยู่แล้วเนาะ
ห้ามห้ามเนาะ
ก็
happy น้ำลายไม่แตกเนาะ
ไม่ค่ะ
จะมีงานคู่กันอีกไหมคะงานอีเวนต์หรืองานถ่ายแบบหรืออะไร
อ่ามีเรื่อยๆค่ะมีเรื่อยๆค่ะก็ จะมีละครอีกสองเรื่องด้วยใช่
งานอีเวนต์นะคะงานพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคู่กัน
หนูไม่รู้ค่ะ
ไม่แน่
ไม่แน่ใจใช่แต่ว่ามีแน่นอน
เคลียร์เนาะไม่มีมือที่สาม
ไม่ใช่หนู
เคลียร์
ให้พี่ณเดชน์ตอบค่ะเดี๋ยวงานเข้าอีก
เดี๋ยวงานเข้าอีก
เดี๋ยวงานเข้าอีก
เออ
ปล่อยน้องไปน้องโอเค
โอเค
<laughs>